โอเคนะครับ พบกับนายไดโนจิรศักดิ์ณตนพลโอ้ยชื่อยาวเกิน โอเค มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาตรวจสอบบ้านนาซิตี้บ้านนานะครับ มีควายเผือกด้วย เออด้วยจากควายโอ้มันนั่งได้ด้วย นั่งอยู่บนควายเผือกที่ไม่เคยไปไหนมันคงสงสัยน่าสงสาร คนสร้างแมปเขาคงจะติดกาวไว้ โอ้ยจะทำยังไงอะน่าสงสารเดี๋ยวจะเอาเลื่อยมาผ่าอย่างนี้เลยเหรอโอเคมาดูวางฝั่งตรงนี้นะครับ จะเป็นเขตข้าราชการนะครับ หยุดตรวจ
อันนี้มันไม่ดีไง
หยุดตรวจไม่นายข้ามไปเลยพวก
พัตเตอร์ที่คุณใช้อยู่ไหน
นี่ทางนี้นี่นะครับ เป็นจุดหยุดตรวจนะครับ เป็นจุดที่บอกเลยวันนี้มาอยู่กันในข่าวนะครับ
เขียวเขียว
ข่าวว่าอะไรเจ้าเจ้ากล้วยมันก็ทำไปแล้ว ใช่ไหมใช่ งั้น วันนี้ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ไอไอเครื่อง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 ไอเครื่องสวทขอะไรไม่รู้อะ stop เขียนว่า stop มั้งแล้วก็จะมีนี่ครับ ด่านตำรวจก็จะมีอาตมาครับ
ไม่มีข้อมูลให้เขาเขาจะรู้ไหมล่ะ
พระเข้าไปเลยนะขอบขอบใจมากโยม โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพระก็คือพระข้ามไปได้เลย โอเค อันนี้คือจุดตรวจนะรถรถคันไหนจะเข้ามา ขอตรวจก่อนนะ ตรงนี้เข้ามาไม่ได้นะจ๊ะรถต้องตรวจก่อน รถต้องตรวจ มอเตอร์ไซค์ก็ต้องตรวจ แต่แต่คนไม่ต้องตรวจ คนไม่จำเป็นจะต้องตรวจอ่ะอาตมามาแล้วเหรอ ไม่ใช่สิ เราควรเราควรเรียกว่าเอาพระ มาทำอะไรเหรอ เข้ามาทางนี้สิ เดี๋ยวผมเปิดให้แล้วอาตมา อ๋ออาตมาอาตมาเราออกจากการเป็นพระลักที
จะเป็นจะเป็นพระจะเป็นเณรจะเป็นอะไรที
นี่ มีเครื่องกั้น มีอยู่สองเครื่องกั้นนะครับ นี่ ก็จะมีเขียนว่าหยุดตรวจเป็นล้อลากนะครับ
ใหญ่ในชุมชน
แต่มันมันลากไม่ได้เลยนี่ดีๆฉันพยายามจะลากแล้ว
ต้องบน
แล้วก็จะมีตำรวจเฝ้าตรวจนะครับ
นั่งอยู่
มันมันมันตรวจได้ทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย มาออกมาได้ เปิดหยุดตรวจเสร็จแล้วไป
อันนี้เนี่ยเป็นรุ่นเก่าอ่ะ
โอเคนะครับ
อันนี้รุ่นเก่านี่ไง
เออก็นี่ไง อ่ะพอดีอันนี้รุ่นเก่าพอดีลองกินดูอันนี้ไม่เหม็น
โอ้โห น่าจะได้
เอ้าคงคงไม่รู้สึกเนาะมันก็ต่างกัน
โอเคนะครับโอ้ย
แหละ ดม
ใครมาทำเล่นพี่เลนอะไรตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวฉันจะฟ้องตำรวจตับเลยนะ มันขับเร็วมาก โอ้โห รถแว้นเอ้ยอยากได้อ่ะ นายไปหาซื้อที่ไหนอ่ะ ฉันอยากได้อ่ะ โอ้รถมันอย่างแว้นอ่ะ เฮ้ยผมอยากได้ รถมันอย่างแว้นเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวลองไปดูที่ร้านเกมพาร์ทนะครับ เอ้ยเข้าเรื่องก่อน เดี๋ยวผมจะไปดูราคาก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ตัวนี้จะเป็นตัวเข้านะครับ นี่ก็จะมีรั้วรั้วกั้น มันมันเฝ้าได้ทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยไอ้ตำรวจตัวนี้นี่
แล้วเราก็ตัดให้มันเล็กกว่านี้
ซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดหยุดตรวจนะครับเป็นเป็นทำไมไม่รู้เหมือนกันนะครับอย่างกับเครื่องกั้นเลยมีไฟจำลองมีสำรอง จะจะหยุดตรวจยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับตำรวจไม่มีวันนอนแกกินกาแฟเยอะมากเกินไปใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะปิดตาหลับใน A B C D E F G จงหลับไปซะตำรวจ โอ้ยร้องเพลงอะไรเนี่ยเพลงกล่อมตำรวจอ๋อไงกลับไปเป็นคนแล้วเหรอ ใช่ตอนนี้ฉันไม่ต้องเรียกนายว่าอาตมาหรือว่า หรือว่าโยมแล้วล่ะตอนนี้ฉันก็เรียกพูดปกติแล้วเพราะฉันเกษียณจากการเป็นพระมาเขามีเกษียณการเป็นพระเลยเหรอฉันไม่เข้าใจเรื่องพระเลยเพราะว่าฉันไม่เคยบวชเป็นพระฉันยังเด็กตื้ออยู่เลยฉันยังเป็นแค่เด็กตื้อๆคนหนึ่งที่มีช่องเล็กๆเปิดขายไว้ ที่เรียกว่า Bananaanddino ชื่อเป็นช่องที่เล็กแบบยิ่งกว่าเล็กเออคนข้ามไปได้เลยไม่ไม่จำเป็น ตอนนี้ด่านยังเปิดอยู่นะครับไม่ใช่ด่านสิมันหยุดตรวจที่หยุดตรวจเฮ้ยรถผ่านรถผ่านห้าม ห้ามรถผ่าน รถผ่านไม่ได้นะจ๊ะ ขับก่อน รถยังผ่านไม่ได้โอเคตอนนี้ยังปิดอยู่นะครับมาทำวันนี้ผมมาทำงานที่นี่สักวันหนึ่งนะครับถ้าถึง ผมจะทำงานสักสองวันน่าจะได้เงินเดือนเป็นล้านนะเนี่ยโอ้โหค่าขนาดนี้เลิกทำคลิปแล้วไปซื้อของรวยๆสักขนาดนี้นะถ้ามันเป็นจริงนะเนี่ยตำรวจคุณออกไปได้แล้วเดี๋ยวผมจะทำงานเองมันก็ตีหนึ่งตีสองแล้วจะมาอีกก็ไม่กลัวผีเหรอคุณตำรวจ ทำท่านิ่งแบบเนี้ยคิดว่าตัวเองเก่งเหรอหมาเหรอเก่งเหรอเก่งคิดว่าเก่งเหรอนี่นะนี่นะนี่แน่ไม่มีอะไรเลย อ่าคุณผู้หญิงข้ามไปเลย โอเคได้เดี๋ยวผมเปิดให้มาไป ไปสิคุณผู้หญิงโอ้ยจะมาทำไมเนี่ยเออรถคันนั้นผ่านไปได้เลยนะมันเป็นมันเป็นแค่สเก็ตเออ ตอนนี้ตอนเช้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้คือเดี๋ยวถ้าตอนกลางคืนเออข้ามไปเลยไม่ต้องหยุดตรวจรถหยุดตรวจรถไม่ได้หยุดตรวจคนเว้ย หยุดตรวจรถไม่ใช่หยุดตรวจคนหยุดตรวจคนไม่ใช่หยุดตรวจรถอ้าวพูดผิด โอเครถไม่มีรถผ่านมาเลยแถวๆเนี้ยสงสัยโดนผม เขาก็ไปเล่นปาร์ตี้กันนะไม่สนใจอะไร อ้าวไปเอาอะไรไว้อะไปไปขูดนาเป็นชาวนาเหรอ เออไปเลยไปชาวนาเป็นชาวนาโอ้หาตังค์ไม่ได้เนี่ย โอเคนะครับนี่คือตำรวจ ตำรวจสิ ดูตำรวจสิขอเช็คตัวตำรวจด้วยเพราะตำรวจจะเป็นตำรวจทิพย์ก็ได้ ตำรวจทิพย์ สนามแข่งรถไม่น่าสนใจผมไม่อยากแข่งรถแข่งรถเสียวตายด้วยเออ ครับพี่ดีเอ้ยมอเตอร์ไซค์ขับไปได้เลย ขับไปได้เดี๋ยวไม่จำเป็นจะต้องมีด่านโอ้ฉันไม่ได้ขับตามด้วยนะไม่นะมันดื้อจังเลย ถ้าใครอยากจะด่าตรงนี้จะปิดตลอดเวลาแล้วนะครับเพราะว่า เวลาที่ใครจะมาตรวจก็ต้องมาตรวจตรงนี้เท่านั้น นะครับ
เธอลงในสมุดเองฉันคิด
ใครจะมาใครจะมาตรวจใครจะมาข้ามต้องข้ามด้านนี้เฉพาะ จะไม่มีรถซ้ายขวาไม่มีนะครับคือว่าออกไปเล่นดีกว่านอกบ้านเนาะ ปิดเอาไว้ก่อน ยังไม่มีใครมาเนาะเออเนาะก็เปิดตลอดเวลามาทำงานอะไรเนี่ยน่าเบื่อปัญญาอ่อน จะพูดคำนี้ไปอีกล้านนานไหมเนี่ยช่องนี้จะมีคำว่าปัญญาอ่อนมากมายทั้งทุกคลิปนะครับจะมีคำว่าปัญญาอ่อนอีกมากเยอะเลย นะครับนี่คือร้านชาบูชาบูชาบูเป็นร้านชาบูของบ้านนานะครับประเภทบ้านนา ก็อยู่ที่ลาวนี่แหละไม่ได้นะ
เอาโทรศัพท์มาดิเอาโทรศัพท์มามามาโทรศัพท์ไม้เครื่องอยู่ไหน
มันก็อยู่ที่ไทย
โอ้ย
โอเค โอเคนะครับ
โทรศัพท์ไปที่ไหน
คุณตำรวจคนนี้ก็ยังไม่ได้ไปพักไปนอนนะสักขอขอให้สักวันคุณได้ไปพักเถอะ
น้องโถอยู่ไหน
มัน
ไม่ไม่
งั้นเดี๋ยวผมจะเลื่อนล้อลากออกนะ
ไอดีใช้สำรอง
ไม่ต้องเป็นฮะคุณพูดได้ด้วยเหรอนึกว่าจะเป็นแค่หุ่นแล้วฉันไม่ใช่หุ่นพูดไม่ได้ก็นั่นลิขสิทธิ์ช่องผมกูจะเข้า กูจะคุณจะทำแบบนี้ไม่ได้โอ้โหส่วนใหญ่ไม่มีใครมาเลยอะ แถวๆนี้ไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่เลยอะ ตรงตรงข้างในตรงนู้นอะมีมีรถเยอะมากเลยโอ้โหสมัยตรงนู้นมีรถเยอะมากเลยไม่มีรถออกมาทางด่านเลย อ่ะคุณข้ามไปได้เลย เฮ้วะ โอ้ยรถถังรถถังอย่าไปยิงใครนั่นน่ะเป็นทหารปะน่ะรถถังเลยรถถังไปไหนอ่ะอยากได้รถถังตามอ่ะเขาไปซื้อที่ไหนกันอ่ะใช่ไหมผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูที่ร้านค้านะครับถ้าทำงานเสร็จประมาณเที่ยงคืนได้อ่ะโอ้ยประมาณตีสามอ่ะตีสามตีสองนะครับน่าจะได้เลย เนาะ ใช่ไหมเพื่อนใช่ใช่ใช่ ใช่ เออนายนายไม่ต้องไม่จำเป็นจะต้องตรวจเขาตรวจรถไม่ใช่ตรวจคนร้องเพลงนี้อีกแล้วทำไม นั่นไงรถคันนั้นโอ้มีรถน้องเป็ดด้วยผมอยากได้รถน้องเป็ดอ่ะ เพราะมันมันเหมือนเป็นเรียงกองทัพ
เดี๋ยวพร พรเบิ่งให้นะของวันที่สิบสามน่ะ
ไปดูที่ร้านเกมพาร์ทดีกว่าเดี๋ยวเผื่อได้เติม
เงินเกาหลีอ่ะพรเขียนมามีแสนหนึ่งมันมีใบละหมื่นใบเดียวหนึ่ง
โอ้ มีรถนี้มีรถกระต่ายโอ้ โอ้ยนี่ไงรถเรือดำน้ำมาดำน้ำนี่มันเรือดำน้ำของปลาตื้นนี่นะ
ไปเบิ่งนะของมือมือเมื่อวานนี่บอกที่มาน่ะ
มีอะไรบ้างนี่แหละสิ่งที่ผมอยากได้ราคาเท่าไหร่เนี่ยขอกดไปดิ
มันมีใบเดียวเงินเกาหลีเฮ้ยเบาๆกันนี่
แปดสิบ Robux อ๋อสามสิบเก้า Robux สามสิบเก้า Robux ต้องเติมไปแปดสิบ Robux
เงินเกาหลีน่ะเจ้าเขียนมาน่ะว่าแสนหนึ่งใบหมื่นน่ะมีแสนหนึ่งแต่
อันนี้มัน มันเป็นเรือดำน้ำอุ้ยอันนี้ก็คุ้มเหมือนกันนะครับมีทั้ง
มันต้องสิบใบถูกปะแต่มันมีใบเดียว
เขาจะซื้อให้ได้ทุกอย่างเลยนะครับ ทำไมเรามาดูกันในส่วนร้านค้า
ถูกมันมีใบเดียวหนึ่งได้ใบสีเขียวๆใบเดียวหนึ่ง
เปิดที่ให้หมดเลย เปิดให้เข้าหมดแล้วไม่ต้องตรวจแล้ววันนี้หยุดตรวจ
เออมันมีหน่อยๆหนึ่งอย่างแต่ละอย่างสิงคโปร์ก็มีร้อยห้าสิบเนาะแคนาดามีสองร้อยสิบ
วันนี้ไม่ต้องตรวจเนาะ วันนี้เจ้าหน้าที่เขาไม่อยู่ มีแค่ตำรวจจะเนี่ย
โอ้ยเขียนมาแสนหนึ่ง
นี่มัน อันนี้เป็นอันนี้เป็นของฟรีนะครับท่านผู้ชม
บาทมือเอยบ่ได้นับไปซ้ำเงินโต
อันนี้เป็นของฟรีแต่ผมอยากได้รถแต่ผมอยากได้คันนี้อ่ะนี่
เห็นบ่
หล่อเท่
เออมันมีใบเดียว
เฮ้ยคันนี้มันใหญ่จังเลยนี่มันอวกาศสุดยอด
มันหมายถึงจำนวนใบมันนี่
ดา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 
ถึงกับหมื่นคูณหนึ่งใบนี่นะมันก็เลยว่าเออมันหนึ่งใบเนาะอืม
ดา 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 ดาดา ดาดา ดาดาดา ร้องเพลงบ้าเลยเนี่ยฉันไม่อยากร้องเลย
โอเคโอเคจ้ะจ้ะ
คลิปคลิปวันๆก็มีแต่ร้องเพลงน่าเบื่อ
จ้ะ
แบบนี้เขาไม่มีซีนใหม่เข้ามาเลยฮะจะพูดถึงเรื่องซีนมานานแล้วนะแผ่นซีดี
เฮ้ยระเบิงเลยนะเวลาเงินเก่าน่ะก็บ่ต้องเอามาเด้อ
ซีน แผ่นเทปโอ้ยอย่าพูดมากเรื่องเทปเลย
เพราะว่ามันเงินเก่าบักหลายๆเอ้ต้องคืนไปน่ะ
มีรถตุ๊กๆด้วยโอ้โห เก้าห้าสามห้ามีรถมิสเตอร์บีนกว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 นตืดด้วย
ที่เงินแบบว่าพับพับเป็นห้อยพับหลายๆเขาก็บ่เอา
ไงมิสเตอร์บีนว่าไงเจ้า
โอ้แบบนั้นน่ะ
เจ้าไดโนเสาร์สนใจจะซื้อรถฉันไหมผมไม่สนใจผมอยากได้รถต้อง
เออ บางทีไปน่ะของพรมาน่ะเงินยูโรน่ะไปกับขาวเหรียญก็มีเขาบ่เอาเลย
ผมอยากได้รถเป็ดมันเหมือนขบวนรถไฟมาก คนรักรถไฟต้องยกย่อง
ส่งไปเขาก็ส่งคืน
ต่างๆนี่จริงผมอยากได้คันนี้นะราคาเท่าไหร่เนี่ย
จ้าโอเคเบิ่งให้แหน่
ห้าสิบ Robux เอ้ยมันน้อยกว่าน้องเป็ดอีกไหม ห้าสิบ Robux ใช่ไหมครับเดี๋ยวไปดูน้องเป็ดน้องเป็ดสามสิบเก้าโอเคสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในด่านนี้คืออันนี้ มันมันใหญ่พอๆกันเลยนะครับถ้าผมมี Robux พอผมจะซื้อทั้งน้องเป็ดและก็แล้วก็อันนี้นะครับน่าจะ save นะน่าจะ save นะถ้าผมไม่รู้ถ้าถ้ามันไม่ save ก็แย่ละดิใช่ผมก็จะใช้ได้แค่ครั้งเดียวซึ่งมันก็จะ very แย่มันก็ very แย่ very แย่ผมเสียตังค์เพื่อเพื่อมันผมก็ต้องผมก็ต้องลงทุนหน่อยนะครับท่านผู้ชม อ่านั่งอยู่บนควายเผือกนะควายเผือกก็ติดกาวอยู่ตรงนี้น่าสงสารมากผมจะเอาเลื่อยมาปาด ปาดให้มันออกไปได้ไหมเนี่ย ส่วนคนพวกนี้ คิดว่านะพี่ครับพี่ครับพี่เต้นอะไรกันอยู่อ่ะผมขอร่วมแจมด้วยมาเดี๋ยวผมร่วมแจน เดี๋ยวร่วมแจนให้จิจะ เอาไปสิ จะจะเจอจะเจอผมต้องเป็นที่หนึ่งเท่านั้นผมเป็นยูทูบเบอร์ระดับหนึ่งของโลกไม่ใช่ ว่าไปแล้วมาเต้นอยู่ข้างหน้านี่ฉันเป็นดาวหนึ่งเนี่ยฉันเป็นดาวหนึ่งนี่นี่นี่ เห็นไหมฉันเป็นดาวหนึ่ง ไม่มีอะไรสามารถต่อต้านฉันได้จะจะปะจะอาจุปาปีปูปะปูปะอิชกปาปูปะปูปะปูชาปะปูอาปูปะปูปะปูปะปะปิกจะปูปูปะปูปะปูปะหยุดมัวร้องมัวร้องเพลงทำอะไรอ่ะซีนเก่าชัดๆเลย ไปดีกว่ามี จะมีอะไรบ้างนะนี่ เออคุณผู้หญิงข้ามได้เลยวันนี้หยุดตรวจหยุดตรวจหมายถึงหยุดตรวจใครนี่เหรอ วันนี้หยุดตรวจเด้อไม่มีไม่มีให้ตรวจวันนี้ต วันนี้วันขี้ วันนี้วันขี้ตำรวจไม่ทำงานวันนี้วันอาทิตย์ตำรวจไม่ทำงานโอ้ ตำรวจปกติตำรวจเขาก็ทำงานทุกวันไม่ใช่เหรอไม่เกี่ยวกับวันอาทิตย์วันเสาร์อะไรพวกนี้เพราะมันเป็นวัน เพราะมันคือวันข้าราชการ ไม่ใช่วันข้าราชการเนี่ยมันก็เป็นวันปกติซึ่งเราก็แหกแล้วก็แหกทำงานคือเราไม่ทำงานโดดแหก โดด โดด ก็คือการโดดงานยังไงล่ะโดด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 ดานโดดงานโดดนานว่าไงโดดงานนี่ฉันกำลังโดดงานอยู่เย้โดดงาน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 มากมายไม่มีความสุขเลยเออเออสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และผมก็จะเอาสิ่งนี้ และผมก็จะเอาตังค์ ที่ได้มาประมาณสองร้อยบาทนะไม่ไม่ไม่เอา ประมาณสามร้อย ฉันจำ เฮ้ย เอาเพลงปิดได้ไหม พูด นี่นะครับ ผมก็จะเอาตัง
สิเลอ
ตังประมาณสามร้อยบาท ที่ผมได้มาจากท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมซื้อมานะครับอย่าลืมไปติดตามช่องผมละสักหนึ่งหนึ่งหมื่นคนได้นะครับ ไม่เอาพันหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งขอพันหนึ่งเป้าหมาย เป้าหมายที่ที่ที่ยากจนของผมนะครับ เพราะบ้านผมฐานะยากจน ไม่มีบ้านไม่มีไม่มีเลี้ยงแต่ควายดีนะที่ควายมันขำในมุกผม โอเคละผมก็จะซื้อสองอย่างนี้นะครับ น้องเป็ดกับอันนี้ ส่วนมิสเตอร์บีแล้วก็มิสเตอร์บีที่แสนจะอบอวน โอ้ย นี่มันมันน่าคุ้นๆอ่ะมันมันมันน่าคุ้นๆอ่ะคือแบบเขาเอาเขาหน้าอะไรบางอย่างเขาไปใส่คือแบบมันพูดไม่ได้จริงๆนะครับยูทูบเบอร์แบบนี้เนี่ยเดี๋ยวโดนแบน เฮ้ยทำ ขับขับท่าทุเรศมากเพื่อนขอติดรถไปด้วยแต่ทำได้ยังไงอ่ะนั่งกันตั้งสองคนเลยเนี่ยโอ้โหสุดยอด ผู้สุดยอดสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นั่นไงน้องเป็ดที่ผมอยากได้ มันนั่งได้หลายคนด้วยท่านผู้ชมคุ้มจริงๆคุ้มจากราคาที่ได้ อ่าสปอนเซอร์